สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนกันไปในเรื่องของการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 เต็มร้อยและก็เต็มพันและในสัปดาห์นี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นเต็มแสนและเต็มล้านค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ ซึ่งตัวอย่างของคุณครูนี้มีด้วยกันหลายข้อแต่สำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างเพียงบางข้อเท่านั้นนะคะซึ่งเราจะขอเลือกข้อไว้ก่อนเลยข้อที่คุณครูเลือกไว้ก็จะมีข้อ1ค่ะ ข้อ4ถัดมาก็จะเป็นข้อ10นะคะคุณครูเลือกไว้3ข้อเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างในข้อที่1กันค่ะ จำนวนที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ 918,324 นะคะจำนวนนี้เราก็จะหาค่าประมาณใกล้เคียงทั้งเต็มหมื่นเต็มแสนแล้วก็เต็มล้านฉะนั้นเรามาดูในตารางช่องแรกกันค่ะก็คือการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น สำหรับการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นนี้นะคะ ยังจำหลักการกันได้ไหมคะมันก็จะคล้ายกับการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม10เต็มร้อยหรือว่าเต็มพันนะคะแต่เวลาเราพิจารณาเนี่ยถ้าเขาต้องการให้เราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นให้นักเรียนพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในหลัก พันนะคุณครูจะเขียนไกด์ไลน์ไว้ให้ก่อนนะว่าเราต้องพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในหลักพัน นะคะ ถัดมาถ้าโจทย์ต้องการให้เราหาค่าประมาณใกล้เคียงเป็นจำนวนเต็มแสนเราก็ควรที่จะพิจารณาตัวเลขในหลักไหนคะนักเรียน พอที่จะมองแพทเทิร์นมันออกไหมคะ ฉะนั้นถ้าเขาต้องการให้เราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนเราก็จะไปดูตัวเลขที่อยู่ในหลักหมื่นนั่นเองค่ะเดี๋ยวครูจะเขียนกำกับไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เช่นเดียวกันกับจำนวนเต็มล้านเราก็จะไปพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในหลัก อะไรคะจำนวนเต็มล้านหลักแสนนั่นเองค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการ ทำความเข้าใจกันในเบื้องต้นก่อนนะคะหลักการทีนี้จากจำนวนที่ครูได้พูดไปเมื่อกี้นี้ในข้อที่1จะ หาค่าประมาณใกล้เคียงเป็นจำนวนเต็มหมื่นเราจะต้องไปพิจารณาเฉพาะตัวเลขที่อยู่ในหลักพันฉะนั้นจำนวนนี้ตัวเลขอะไรคะที่อยู่ในหลักพันคะนักเรียนเราก็นับไปจากด้านหลัง ทางขวามือของนักเรียนนะหน่วย10ร้อยและพันหลักพันก็คือเลข8นั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้ถ้าตัวเลขในหลักนั้นๆมีค่า ตั้งแต่เลข0ถึงเลข 4 เราก็จะทำการปัดเป็นยังไงคะ ปัดลง อันนี้พูดให้เข้าใจง่ายๆนะ ไม่ได้เน้นหลักการอะไรนะคะ แต่ถ้าค่าของตัวเลขในหลักนั้นๆ มีค่าตั้งแต่ 5 จนถึง 9 เราก็จะปัดขึ้นนะคะ ซึ่งจากจำนวนนี้ในข้อที่ 1 นะคะ ถ้าเราต้องการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น เราก็จะต้องมาดูตัวเลขในหลักพัน ซึ่งตัวเลขที่อยู่ในหลักพันนี้ก็คือเลข 8 เลข 8 เนี่ยเราก็จะทำการปัดเป็นยังไงคะนักเรียน ปัดขึ้นหรือลงคะ เลข 8 ปัดขึ้น คุณครูก็จะทำสัญลักษณ์ไว้อย่างนี้ โอเคไหมคะ ฉะนั้นเดิมทีเนี่ยค่าของมันคือ 18,324 ถูกไหมลูก ถ้าเราจะต้องการให้ปัดขึ้น เราก็จะต้องเปลี่ยนจาก 18,324 นี้ให้กลายไปเป็นอะไรคะ ปัดขึ้นให้กลายไปเป็น 20,000 20,000 นะ และตัวเลขด้านหน้าสุดก็คือเลข 9 ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ไม่ได้เกี่ยวข้อง เราก็จะนำมาเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนนี้ก็จะได้ 920,000 นั่นเองค่ะ เราก็จะเขียนไปอย่างนี้นะลูก ถัดมาถ้าเราต้องการหาค่าประมาณใกล้เคียงเป็นจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้เช่นเดียวกัน เราก็จะต้องไปพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในหลักหมื่น หลักหมื่นนะคะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะขอลบตรงนี้ที่เป็นเต็มหมื่นออกไปก่อนนะลูก ตัวเลขที่อยู่ในหลักหมื่นของจำนวนนี้ก็คือเลข 1 ฉะนั้นถ้ามันมีค่าเท่ากับ 1 เราก็จะทำการปัดลง โอเคไหมคะปัดลง ฉะนั้นเดิมทีเนี่ยค่าของมันเนี่ยคือ 918,324 เมื่อเราต้องการปัดลง มันจะมีค่าอยู่ระหว่าง 900,000 ถึง 1 ล้านถูกไหมลูก พอเราปัดลงปุ๊บ เราก็ต้องเลือกค่าที่เป็น 900,000 ฉะนั้นข้อนี้ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนมันก็จะได้ 900,000 นะคะ ถัดมาถ้าเราต้องการหาค่าประมาณใกล้เคียงเป็นจำนวนเต็มล้าน แน่นอนว่าเราก็จะต้องไปดูตัวเลขที่อยู่ในหลักอะไรนั่นเองลูก หลักแสน คุณครูก็จะทำการลบของเก่าออกไปก่อนนะคะ ซึ่งหลักแสนของเราเนี่ยมันก็คือเลขอะไรนั่นเองคะนักเรียน เลข 9 ถูกไหมลูก ฉะนั้นถ้าเป็นเลข 9 เราก็จะทำการปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้น ซึ่ง 918,324 เนี่ยมันมีค่าอยู่ระหว่าง 900,000 กับ 1 ล้าน ฉะนั้น 900,000 กับ 1 ล้านปัดขึ้น เราก็จะต้องเอาค่าที่เป็น 1 ล้านนะคะ ฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านของ 918,324 ก็คือ 1 ล้านนั่นเองค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถัดมาเราลองมาดูตัวอย่างในข้อที่ 4 กันค่ะจำนวนในข้อที่ 4 ที่คุณครูกำหนดให้มาก็คือ 8,036,816 ถ้าเราต้องการหาค่าประมาณใกล้เคียงเป็นจำนวนเต็มหมื่น เราก็จะต้องมาพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในหลักพัน ซึ่งจำนวนนี้ตัวเลขที่อยู่ในหลักพันของเราก็คือเลข 6 นั่นเองค่ะ เลข 6 ตัวนี้เราก็จะทำการปัดเป็นยังไงคะนักเรียน เลข 6 ปัดขึ้น ถูกต้องไหมคะ ปัดขึ้น ฉะนั้นเดิมทีค่าของมันเนี่ยคือ 36,816 มันมีค่าอยู่ระหว่าง 30,000 กับ 40,000 เมื่อเราต้องการทำการปัดขึ้น เราก็จะต้องเลือกค่าที่เป็นอะไรนั่นเองคะ 40,000 โอเคไหมลูก ฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยน 36,816 นี้เป็น 40,000 และตัวเลขที่อยู่ด้านหน้ากรอบตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย คุณครูก็จะนำมาเขียนไว้ตำแหน่งเดิมนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นก็จะได้ 8,040,000 นั่นเองค่ะ พอที่จะเข้าใจไหมลูก ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนกันต่อเลยนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้ เราจะต้องไปพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในหลักหมื่น ตัวเลขที่อยู่ในหลักหมื่นของนักเรียนก็คือเลขอะไรนั่นเองลูก เลข 3 ฉะนั้นถ้ามันเป็นเลข 3 เราก็จะต้องทำการปัดมันลงมาอย่างนี้ โอเคไหมคะ ฉะนั้นเดิมทีค่าของมันเนี่ยก็คือ 36,816 เห็นไหมตัวเลขในหลักแสนมันคือเลข 0 ฉะนั้นถ้าเราต้องการปัดให้เป็นจำนวนเต็มแสน มันก็จะมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 แสน แต่เนื่องจากข้อนี้เราพิจารณาแล้วว่าเราต้องทำการปัดมันลงมา เราก็จะเปลี่ยนให้มันมีค่าเป็น 0 นั่นเองค่ะ ฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนของข้อนี้เราจึงตอบว่า 8 ล้านนั่นเองค่ะนักเรียน โอเคไหมคะ ถัดมาเราก็จะมาดูค่าประมาณใกล้เคียงเป็นจำนวนเต็มล้านกันบ้างค่ะ เดี๋ยวครูขอลบของเก่าออกก่อนนะ ถ้าเราต้องการหาค่าประมาณใกล้เคียงเป็นจำนวนเต็มล้าน เราก็จะต้องไปดูตัวเลขที่อยู่ในหลักแสน ซึ่งตัวเลขที่อยู่ในหลักแสนของนักเรียนก็คือเลข 0 และแน่นอนว่าถ้ามันเป็นเลข 0 เราก็จะต้องทำการปัดมันลงมา โอเคไหมลูก ฉะนั้นเดิมทีมันมีค่าเท่ากับ 8 ล้านกว่า เห็นไหมคะตามจำนวนนี้เลยนะ มันก็จะมีค่าอยู่ระหว่าง 8 ล้านถึง 9 ล้าน แต่เนื่องจากเราต้องการปัดมันลงมา เราก็จะปัดมันลงมาให้เหลือ 8 ล้าน ฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านของจำนวนนี้เราก็จะตอบ 8 ล้านนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตข้อนี้นะลูก ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนกับเต็มล้านเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันเลยนะคะ ฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องสงสัยว่านักเรียนอาจจะทำผิดหรือเปล่า ไม่ผิดนะลูก แบบนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างข้อถัดมาก็คือในข้อที่ 10 กันเลยค่ะ สำหรับในข้อที่ 10 นี้จำนวนที่เขากำหนดให้มาก็คือ 63,978,456 เราลองมาหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นกันก่อนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะพิจารณาเฉพาะตัวเลขที่อยู่ในหลักพันเท่านั้น ตัวเลขที่อยู่ในหลักพันของเราก็คือเลข 8 ฉะนั้นเมื่อมันเป็นเลข 8 เราก็จะต้องทำการปัดขึ้น โอเคไหมคะ เดิมทีค่าของมันคือ 78,456 มันก็จะมีค่าอยู่ระหว่าง 70,000 ถึง 80,000 เมื่อเราต้องการทำการปัดมันขึ้นไป เราก็จะเปลี่ยนตัวเลขที่คุณครูได้ทำการครอบด้วยกรอบสี่เหลี่ยมนี้ให้กลายเป็น 80,000 ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าไม่เกี่ยวข้องนำมาเขียนไว้เหมือนเดิม ฉะนั้นข้อนี้การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนนี้เราก็จะได้ 63 ล้าน เขียนไว้เหมือนเดิมนะลูก 900,000 ก็เขียนไว้เหมือนเดิม แต่เราจะเปลี่ยน 70,000 กว่าๆให้เป็นเท่าไหร่คะ 80,000 นั่นเอง ถูกไหม จาก 70,000 กว่า เปลี่ยนให้เป็น 80,000 เพราะเราตกลงแล้วว่าเราจะปัดมันขึ้นไป ถัดมาเราก็จะมาลองหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนกันบ้าง เมื่อหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสน นักเรียนก็ต้องพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในหลักหมื่นใช่ไหมลูก หลักหมื่นของนักเรียนก็คือเลข 7 ฉะนั้นเมื่อเป็นเลข 7 แน่นอนว่าเราก็ต้องทำการปัดขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นปัดขึ้นเราก็จะมาดูก่อนว่าถ้าเต็มแสนไอ้900,000 กว่าๆเนี้ยมันก็จะอยู่ระหว่าง 900,000 ถึง 1 ล้าน ถูกไหมลูก ฉะนั้นเราต้องการปัดขึ้นเราก็จะต้องเปลี่ยนจำนวนนี้ให้เป็น 1 ล้าน ทีนี้พอเป็น 1 ล้านเนี่ยมันก็จะ เกี่ยวข้องกับหลักที่อยู่ถัดหน้าก็คือหลักล้าน ถูกไหม เดิมทีเนี่ยมันคือ 900,000 เราต้องการเปลี่ยนให้เป็น 1 ล้าน ฉะนั้นเราก็จะต้อง เพิ่มตัวเลขในหลักล้านนี่มาอีก 1 พอเข้าใจไหมลูก ฉะนั้นพอเราเพิ่มเข้ามาอีก 1 แล้วเนี่ยจากเดิมที่มันคือ 3 ล้าน เราปัดขึ้น มาอีก 1 มันก็จะกลายเป็น 4 ล้าน ฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้เราก็จะตอบว่า 64 ล้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ก่อนนะ อย่างนี้ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านกันบ้างค่ะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้าน เราก็จะพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในหลักแสน ซึ่งตัวเลขที่อยู่ในหลักแสนของเราก็คือเลข 9 เลข 9 เนี้ยเราก็จะต้องปัดขึ้นอีกแล้วนะคะ ฉะนั้นเดิมทีค่าของมันเนี่ยก็คือ 3 ล้านกว่า ลองดูนะว่ากว่าไปเท่าไหร่คุณครูเขียนจำนวนไว้ให้ละ 3 ล้านกว่าเนี้ยมันก็จะอยู่ระหว่าง 3 ล้านถึง 4 ล้าน แต่เนื่องจากเราต้องการปัดมันขึ้นไป เราก็จะเปลี่ยนมันเป็น 4 ล้าน เลข 6 ที่อยู่ด้านหน้านี้ไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมลูก เราก็นำมาเขียนไว้เหมือนเดิม เขียนรอไว้เลยอย่างนี้นะคะ จากเดิมมันคือ 3 ล้านกว่า กว่าไปเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เราต้องการปัดขึ้นให้มันเป็น 4 ล้าน เราก็จะเปลี่ยนจำนวนทั้งหมดที่คุณครูได้ทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้ตรงนี้เป็น 4 ล้านให้หมดเลย ฉะนั้นข้อนี้นะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านของจำนวนนี้ เราก็จะตอบ 64 ล้านนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาในวันนี้ มันก็จะคล้ายๆกับเนื้อหาก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครที่พอที่จะเข้าใจก็ลองไปฝึกทำในข้อที่เหลือ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจหนูก็อาจจะเปิดคลิปวิดีโอเนี่ยฟังซ้ำอีกหนึ่งรอบ หรือหาความรู้เพิ่มเติมจากสื่ออื่นๆ ก็ได้ และลองฝึกทำข้อที่เหลือดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ